กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะวันเสาร์ที่สิบสี่ นะครับมิถุนายนสองห้าหกแปดพี่น้อง พี่น้องเอ้ยอากาศบ้านเฮา อากาศทางพุ่นเป็นจังไดพี่น้องทางพี่ละฝนตกเบิดมือเบิดเว้นพี่น้อง นะครับอากาศ บ้านเฮาบ้านนอกนะครับ ฝนตกตั้งแต่ มื้อเช้านี่มื้อวานนี่ก็ตกเบิดมื้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ยังเบิดมื้ออีกพี่น้องยังบ่ทันเช้าเทื่อ นะครับบ้านเฮาฝนดี นะครับ ทางพุ่นเป็นจังไดพี่น้อง อากาศ นะครับฝนฟ้าเนาะถึงฤดูฝนพี่น้อง จำเป็นละมันฤดูฝนแล้วเด้ บ้านเฮา นะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิฮอดวันที่สิบหกเป็นวันที่ ทุกคนรอแนวทาง นะครับ กับ หลายๆสำนักกับหลายๆอาจารย์ นะครับเนาะ เพื่อที่สิมาเอามาเบิงเอามาพิจารณาประกอบกัน อาจารย์ได้ดีอาจารย์ได้เด่น อาจารย์ได้ให้แม่นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็ค้นหาผู้ใดก็ตามหานะครับ พี่น้องครับตามหลักแล้วนะครับเนาะสูตร คำนวณกับตำรา โบราณบ้านเฮาพี่น้องบ่คือกัน สูตรคำนวณกับ สิ่งสิ่งต่างๆพี่น้องนะครับ เนาะ ได้ ร่ำเรียนมา สูตรกับคำนวณพี่น้อง อาจารย์เพิ่นให้มาก็ได้สืบต่อกันมาจนฮอดปัจจุบันนี้แนวทาง สิเป็นจังไดเข้าหรือหลุดก็อยู่นำสูตร นำคำนวณเนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่มีผู้ใดรู้ได้พี่น้องว่าแนวทาง สิเข้ามาในรูปแบบใด นะครับบ่มีผู้ใดรู้ นะครับเนาะ มีแต่สูตรกับตำราเท่านั้น ที่คงอยู่ และให้ความ กระจ่างให้ความแน่ชัด นะครับ บ่รู้ว่าสูตรใดของอาจารย์ใดเลขคำนวณอาจารย์ใดที่ว่าแม่น ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับเนาะ ทุกอาจารย์มีครูบาอาจารย์เบิดเลยพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ แต่ว่าเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์กะบ่น้อยหนาผู้ใดพี่น้องนะครับมีดีแน่นอนพี่น้องเดี๋ยวพ่อใจดีไปใส่วันที่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งตัววิ่งตัวจับคู่ของเพิ่น มีหน่อยคู่หน่อยหางพี่น้องนะครับ วันที่สิบหก วันที่สิบหก มิถุนาเด้อ มิถุนายนนะครับ มิถุนายนสองห้าหกแปดนะครับ นะครับ รัฐบาลไทยพี่น้อง รัฐบาลไทย นะครับ พี่น้องมั่นใจเชื่อใจพ่อใจดี ให้ติดตามทั้งช่องพ่อใจดี Channel ด้วยพี่น้องเด้อเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์มักอาจารย์ใด ให้พี่น้องติดตามอาจารย์นั้นเด้อ ปู่อุดรพี่น้องมาเบิ่งของปู่อุดรกัน ปู่อุดรนะครับ วิ่งบนล่าง วิ่งบน ล่าง นะครับ ปู่อุดรวิ่งบนล่างพี่น้องปู่อุดรวิ่งบนล่างอะไรเนาะ ปู่อุดรวิ่งบนล่างหนึ่ง เม็ดเดียว หนึ่งเม็ดเดียวแขนแขนพี่น้องนะครับเนาะหนึ่งเม็ดเดียวแขนแขนเลย นะครับ นะครับ การจับคู่พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งของ ปูเพิ่นจับคู่ตัวใดให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ ปูจับคู่พี่น้อง ปูจับคู่อะไรเนาะพี่น้องนะครับเราเบิ่งกัน ปูจับคู่ นะครับ นะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่งเจ็ด พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้องจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเด้อไปเบิ่งกัน นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้อง ชุดสามตัว ชุดสามตัวพี่น้อง ของปู่ นะครับ <laughs> ชุดสามตัว โอ้พี่น้องเลย ของปู่กับว่าธรรมดาเด้ นะ นะครับ สี่หนึ่งเจ็ดพี่น้อง นะครับนี่แนวทางของเพื่อนได้พี่น้องได้ นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะครับ แนวทางแนวทางพี่น้อง วันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดรัฐบาลไทยปู่อุดรวิ่งบนล่างหนึ่งเม็ดเดียวพี่น้องจับคู่พี่น้องหนึ่งสี่หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดพี่น้องชุดสามตัวสี่หนึ่งเจ็ดพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่อุดรน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องให้กำลังใจเพื่อนน้ำพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ